เปิดรายชื่อแข้งไทยที่ตรงสเปคซัปโปโรที่หวังจะดึงมาเจลีกเร็วๆนี้ ด้านเหงียนกวางไฮซูเปอร์สตาร์เวียดนามยังไม่อยู่ใน list รายชื่อ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปพูดคุยแบบจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องราวของซัปโปโรในการที่ให้ความสนใจที่อยากจะดึงนักเตะไทยไปค้าแข้งในถิ่นซัปโปโรโดมมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันหน่อย เช่นเดียวกับเรื่องของเหงียนกวางไฮที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับซัปโปโรก็จะมาคุยกันด้วยนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ในคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องราวของสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ อดีตต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ในศึกฟุตบอลเจลีกต้องยอมรับผลงานในช่วงเปิดฤดูกาลของซัปโปโรในเจลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงจะยังไม่แพ้ใคร แต่ก็ยังไม่ชนะนะครับ เสมอหลายนัดติดต่อกันและเกมล่าสุดก็เกือบจะชนะมารินอสอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไปโดนประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมทำให้พวกเขายังต้องหาชัยชนะเกมแรกในศึกฟุตบอลเจลีกต่อไป อย่างที่ผมได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการที่มิกามิซังนะครับ ประธานสโมสรซัปโปโรคนใหม่ได้ออกมาอัปเดตในเรื่องของการดึงนักฟุตบอลไทยไปค้าแข้งที่ซัปโปโรโดม เขาได้มาอัปเดตเรื่องนี้ผ่านทางรายการคอนซาโดเล่แลบนะครับ ก็มีคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลซัปโปโรว่าจะมีนักเตะไทยมาค้าแข้งที่ซัปโปโรต่อจากชนาธิปเร็วๆนี้หรือเปล่า เพราะว่าช่วงหลังกระแสเรื่องนี้ drop ลงไปนะครับ ซึ่งมิกามิก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ทีมงานกำลัง scout ฟอร์มการเล่นนักเตะไทยอยู่ สองถึงสาม คนที่มีสไตล์การเล่นที่มีทั้งความเร็ว และสามารถเปลี่ยนเกมได้ทันที มีความสามารถเฉพาะตัวสูง ซึ่งจะเข้ามาช่วยเกมรุกซัปโปโรในอนาคตนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งมิกามิซังก็ยืนยันว่าพิธิวาพลสังกพันธ์ที่เขาเป็นทีมงานสตาฟโค้ชทีมซัปโปโรอดีตล่ามของพี่เจเนี่ยกำลัง scout ฟอร์มการเล่นนักเตะไทยอย่างหนัก ก็ทำให้เป็นที่พูดถึงอย่างมากว่านักเตะไทยที่จะไปซัปโปโรคนใหม่จะเป็นใคร เพราะผมมีรายงานมาว่าณตอนนี้สปอนเซอร์ที่เข้าไปสนับสนุนซัปโปโรอย่างชิมดูเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันว่าเดี๋ยวจะมีนักเตะไทยไปเล่นที่นี่ในเร็วๆนี้แน่นอนคาดว่าจะเป็นเจลีกในช่วงเลกที่สองนะครับรอติดตามจากการที่เขาออกมาพูดแบบนี้เนี่ยว่านักเตะไทยที่มีความเร็วสามารถเปลี่ยนเกมได้ มีทักษะความสามารถเฉพาะตัวและสร้างความแตกต่างเนี่ย จะเป็นใครเข้ามาที่ซัปโปโรนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราลองมาพูดถึงกันหน่อยว่าใครเหมาะกันบ้าง เพราะต้องยอมรับนะครับว่าซัปโปโรการที่เสียพี่เจชนาธิปไปเนี่ยมีผลต่อความหลากหลายในเกมรุกอย่างชัดเจน กลายเป็นทีมที่มีเกมรุกหน้าเดียวคือวิ่งไปข้างหน้าใช้ความสามารถเฉพาะตัว บอล killer pass บอลเปลี่ยนแกนหายไปหมดเลยนะครับมีผลจริงๆและทำให้แนวรุกของซัปโปโรปีเนี้ยค่อนข้าง drop ลงไปกว่าปีที่แล้วเช่นเดียวกับนักเตะหนึ่งคนที่ถูกคาดหวังว่าจะขึ้นมาแทนที่ในส่วนของพี่เจชนาทิพย์ก็คือทิซึโยชิโอกาชิวะผลงานก็ drop ลงไปเช่นเดียวกันปกติโอกาชิวะเนี่ยเขาจะฟอร์มโดดเด่นคือการเล่นเป็นศูนย์หน้าแบบ false nine นะครับแต่ปีนี้ขยับมาเล่นเป็นปีกซ้ายปรากฏว่ายังยิงไม่ได้แล้วก็ผลงานก็ drop ลงไปทำให้ตอนนี้ซัปโปโรเนี่ยเขาต้องการที่จะหานักเตะในแนวรุกเข้ามาเพิ่มมิติใหม่ให้กับทีมรวมถึง ทำให้แนวรุกของซัปโปโรเนี่ยแข่งขันกันมากขึ้นนะครับพอพูดตามตรงว่าสามตัวข้างหน้าเนี่ยโอกาชิวะ แล้วก็มีทางฝั่งของชินโซโคโรกิแล้วก็มีกาเบรียลซาเบียใช่ไหมซึ่งมีสามคนที่เล่นเกมรุกเรียวตะอาโอกิพอมายืนเป็นตัวรุกจ๋าๆก็ยังไม่ work เท่าไหร่ทำให้ซัปโปโรต้องการดึงและเขาวางเป้าหมายเป็นนักเตะไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางมิกามิซังออกมายืนยันเองผ่านคอนซาโดเล่แลบนะครับเพราะฉะนั้นเราไปพูดถึงกันหน่อยว่า นักเตะไทยคนไหนตรงสเปคตามที่ซัปโปโรต้องการคนแรกพูดกันได้เลยนะครับก็คือสุภโชคสารชาติเป็นนักเตะที่มีข่าวกับซัปโปโรมาโดยตลอดจริงๆนะครับสุภโชคปัจจุบัน เป็นนักเตะทีมชาติไทยฟอร์มดีอย่างมากและก็อยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถามว่าสไตล์สุภโชคสารชาติเหมาะกับซัปโปโรไหมผมบอกเลยว่าเหมาะการเล่นเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายลากตัดเข้าในไปยิงเนี่ยไปเล่นได้แน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าซัปโปโรเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเมื่อไหร่แต่ผมเชื่อว่าสไตล์ของสุภโชคสารชาติเนี่ยเหมาะกับซัปโปโรมากๆเลยและทีมงานซัปโปโรก็ได้ทำการรู้จักสุภโชคมาเป็นอย่างดีนะครับพี่ทิก็ให้ข้อมูลซึ่งผมมองว่าสุภโชคนะตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะไปค้าแข้งในต่างประเทศได้และแต่อยู่ที่ซัปโปโรล้วนๆเต็งหนึ่งแน่นอนแฟนบอลชาวไทยก็มองว่าเป็นสุภโชคสารชาตินะครับแต่ก็ขึ้นอยู่ที่การพูดคุยและการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพราะตอนนี้ซัปโปโรยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอนะครับอ่ะเต็งหนึ่งพูดไปแล้วสุภโชคสารชาติแต่อีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าคนนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันและอยู่ในสายตาของซัปโปโรอยู่ในสายตาของฟุตบอลเจลีกมาโดยตลอดเขาคนนั้นก็คือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่ช่วงหลังฟอร์มการเล่นกลับมาดีอีกครั้งหลังจากถูกปล่อยมาเล่นกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด และก็กลับไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยเอกนิษฐ์ผมบอกเลยถ้าไปซัปโปโรเล่นตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้ายก็สามารถเล่นได้เพราะเอกนิษฐ์มีทั้งความคล่องตัวความเร็วกล้าเล่นแล้วก็เรื่องของรูปร่างร่างกายก็หนาพอที่จะไปเจอบอลปะทะจากเจลีกนะครับเอกนิษฐ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในสายตาของซัปโปโรมานานนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้เราก็ห้ามมองผ่านเหมือนกันถ้าเกิดเขาอาจจะไม่ลงตัวกับสุภโชคอาจจะมองเอกนิษฐ์ปัญญาก็เป็นไปได้และเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะฟอร์มของเอกนิษฐ์กลับมาดีอีกครั้ง ผมว่า สุประโชคกับเอกนิษฐ์ถ้าให้พูดตามตรงสไตล์สองคนนี้ตรงกับสเปคที่ซัปโปโรเขาตั้งเอาไว้เลยนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะดึงใครไปแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมีแน่เร็วๆนี้นะครับเพราะผมคุยกับพี่ทิคุยกับทีมงานจากซัปโปโรเขาก็ยืนยันว่ามีนักเตะไทยไปแน่ รอติดตามและยิ่งออกมาพูดสเปคแบบเนี้ยผมว่าไม่พ้นสองคนนี้ไม่สุประโชคก็เอกนิษฐ์แต่ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพื่อนๆคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยและอีกหนึ่งคนก็มีโอกาสแต่เสียดายเจ้าตัวเนี่ยดันไปเจออาการบาดเจ็บเล่นงานก็คือเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรนะครับเจ้าเท่เนี่ยคือเต็งหนึ่งก่อนที่เขาจะเจ็บมีทีมจากเจลีกให้ความสนใจอยากจะดึงไปร่วมทีมมากๆซึ่งซัปโปโรก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่พอเจริญศักดิ์มาเจ็บหนักและต้องพักไปนานเนี่ยทำให้เขาเนี่ยโอ้โหต้องไปเร่งฟื้นฟูร่างกายและทีมจากเจลีกก็เงียบๆไปแต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดเจริญศักดิ์กลับมาฟอร์มดีในช่วงท้ายซีซั่นกลับมาเล่นได้กับปราการเขาก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะถ้าพูดถึงสเปคอ่ะมีความเร็ว เปลี่ยนฟุตบอลได้ดีเปิดบอลดีเจริญศักดิ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมว่าไม่ปิดโอกาสนะเจริญศักดิ์ก็มีอยู่ที่ว่าซัปโปโรจะคุยกับคนไหนลงตัวแต่ผมคิดว่าไม่พ้น สองสาม คนที่ผมพูดมานะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าใครที่ตรงสเปคกับซัปโปโรมากสุด อย่างที่ผมพูดสุประโชคเอกนิษฐ์เจริญศักดิ์ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยเพราะเรื่องนี้เราไม่ได้มาพูดเองนะเพราะเป็นทางฝั่งมิกามิซังประธานสโมสรซัปโปโรเขาออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าการที่ มีพิธิอยู่เนี่ย เขาจะ scout ฟอร์มนักเตะไทยและดึงมาที่นี่แน่นอนและทีมก็พร้อม support นะครับและอีกอย่างเขาได้สปอนเซอร์อย่างชิมดูที่เป็นอาหารไทยสินค้าไทยไปสนับสนุนก็ต้องยิ่งมีนักฟุตบอลไทยแน่นอนรอติดตามนะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจสุดๆเลยนะอ่ะลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยส่วนตัวผมยังยกให้สุประโชคนะเป็นเต็งหนึ่งในมุมมองของผมส่วนเอกนิษฐ์อ่ะผมคิดว่าก็มีโอกาสสูงเหมือนกันสองคนเนี้ยตรงสเปคซัปโปโรถ้าคุณไปดูไฮไลท์ดูสไตล์การเล่นเนี่ยและเอาไปเล่นแทนตำแหน่งโอกาชิวะที่ซัปโปโรเนี่ยทั้งสองคนเล่นได้เลยนะครับเพราะโอกาชิวะเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีทักษะหรือ basic ดีขนาดนั้นแต่เขาเป็นพวกขยันวิ่งเร็วและรูปร่างทั้งเอกนิษฐ์สุประโชคโอกาชิวะพอๆกันผมว่าเป็นตอบโจทย์อะถ้าไปได้นะอะประมาณนี้และย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆก็ลองแลกเปลี่ยนกันได้ว่าใครจะเหมาะอันนี้เราลองมามโนเราลองมาพูดคุยกันหน่อยเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับกับการที่จะได้เห็นนักฟุตบอลไทยไปเล่นเจลีกเรื่อยๆเพราะว่ามันช่วยยกระดับฝีเท้านักฟุตบอลไทยและช่วยวงการฟุตบอลไทยพัฒนาเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะฉะนั้นก็ลองมาพูดคุยกันกับการที่เจลีกให้ความสนใจนักฟุตบอลไทยและหลายคนก็อยากจะรู้ว่า ถ้าเกิดไม่ใช่นักฟุตบอลไทย ซัปโปโรจะสนใจนักเตะจากชาติอื่นๆในอาเซียนหรือเปล่า เพราะอย่างที่ทราบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสื่อของเวียดนามก็ตีข่าวมาว่า เหงียนกวางไฮซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนาม นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง คนที่ซัปโปโรจ้องอยู่เหมือนกัน คือเหงียนกวางไฮพูดอย่างนี้นะครับว่าเขากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดอย่างฮานอย เอฟ ซี และการต่อสัญญาเนี่ยเหมือนว่าถูกล่มออกไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะเหงียนกวางไฮต้องการย้ายไปค้าแข่งกับทีมในลีกต่างประเทศ เรื่องนี้ผมก็สอบถามทางฝั่งซัปโปโรมาเป็นที่เรียบร้อย ทางซัปโปโรก็ยืนยันคำเดิมว่าเหงียนกวางไฮยังไม่อยู่ใน list ในการที่จะดึงนักเตะจากอาเซียนมาร่วมทัพ ซัปโปโรต้องการนักเตะไทยเป็นอันดับแรก และอยากได้นักเตะไทยมากกว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเหงียนกวางไฮผมไม่รู้ว่าทีมอื่นในเจลีกจะให้ความสนใจหรือเปล่า แต่ที่แน่เนี่ยมีสิทธิ์ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในฮานอย เอฟ ซี ต่อนะครับ เพราะเหมือนว่าจะหมดสัญญาแล้วเนี่ย และการต่อสัญญาก็ไม่ลงตัว แต่ถ้าพูดถึงซัปโปโรเนี่ย จากรายงานล่าสุดเนี่ยเขายังไม่ได้ให้ความสนใจเหงียนกวางไฮ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ประมาณนี้ละกันที่ผมนำมาอัปเดต นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามอง อยากเห็นเขาไปเล่นต่างประเทศเหมือนกันสำหรับเหงียนกวางไฮนะครับว่าว่าเขาจะเล่นได้ดีแค่ไหน รวมไปถึงถ้าเกิดเหงียนกวางไฮมาไทยลีกก็น่าสนใจนะครับว่าเขาจะมาเล่นไทยลีกได้ดีหรือได้หรือเปล่า อันนี้ก็น่าดูนะครับ ให้จับตาดูให้ดีนะอนาคตของเหงียนกวางไฮ ก็นี่ก็เป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมชาติเวียดนาม แต่ก็รอดูว่าจะได้ไปค้าแข้งต่างประเทศหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะ เพื่อนๆใน channel ต้องซุย คิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ คลิปนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย สวัสดีครับ